สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่นกอยู่ที่หน้างานนะคะ ที่บ้านตัวเองนะคะ เกิดเรื่องอีกแล้วค่ะ เกิดเรื่องอีกแล้ว ช่างกับผู้รับเหมานะคะ ช่างหนีค่ะ ผู้รับเหมาไม่เคลียร์เงินให้เขานะคะ หนีเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เราเพิ่งทราบข่าวนะคะ ว่าหนี นี่งานที่ทำได้ไว้นะคะ ก็อาจจะโอเค แต่ก็อาจจะเรียบร้อยบ้าง ไม่เรียบร้อยบ้างบางจุดนะคะ ตรงมุมนี้ก็อาจจะไม่เรียบเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้เขาแก้ นี่ค่ะ คนงานที่ทำไว้นะคะ เป็นคนลาว โบนะคะ เป็นคนทำไว้ให้นะคะ ดูสิ ขี้ปูนกองเป็นกองเลยอ่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ ท่อเดินไว้ผิด เดี๋ยวให้เขามาแก้ให้ใหม่โดยทีมงานแก้โดยตรงไปแล้วจ้า นี่นะจ๊ะ คือที่นอนนะคะ ของช่างหนึ่งคู่นะคะ นอนตรงนี้ไปหมดแล้วบ้านนะคะ นี่เหลือแค่ช่างคนไทยนะคะ อยู่แค่คนเดียวคนลาว ไปหมดแล้วจ้า หนีหมดแล้วจ้า ไม่เหลือใครเลยนะคะ ดูสิคะ ดูออเดอร์ ไปหมดแล้ว ช่างหนีอีกแล้วจ้า ไม่เหลือใครแล้ว เหลือข้าวสารไว้นะคะ เหลือข้าวสารไว้นะคะ หนึ่งกระสอบ เขาทำไมกินข้าวกันไวมาก กินข้าวกันไวมากเลย ข้าวเหลือหนึ่งกระสอบ ไปหมดแล้ว นี่คือที่หลับที่นอนเขานะคะ ที่เราให้เขาทำไว้ โอ้ยเรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็มาเคลียร์มาเก็บมากวาด มีคนมานอนเนาะ ดูสิ งานงอกอีกแล้ว เราจ่ายเงินให้หมดแล้วนะคะ เขาไม่เคลียร์เงินให้ลูกน้อง ลูกน้องหนีค่ะ ได้เงินกลับบ้านไม่ครบนะคะ ดูดิ อันนี้ก็มาตอกฝาผนังบ้านเราไว้จนแตกออกมาเลยอ่ะ อุ้ย อย่าเดินตามขี้ดิน ดูสิ ตอกผนังบ้านเราอะตอกจนแตกออกมาขนาดนี้เลย เพื่อจะปล่อยน้ำอะเราจะก่อเพื่อ ก่อเพื่ออะไรเนี่ย คืองานแบบชุ่ยมาก ดูขี้ดินกระเด็นสาดเซ ตุ้มปะตุ้มเป๋จากผนังได้หรือไม่ได้ลอยออกมาอย่างนี้เลยอะดูงานสิหัวอีปวดนะคะ หัวอีปวดนะคะ ทั้งท่อทั้งมง โอเค บ้านจะเป็นบ้านไหมดูนะคะ